เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทที่รอคอยความชัดเจนอยู่ ตกลงใครได้ใครไม่ได้
ค่ะ
ที่มาของเงินจะมาจากไหน
ได้เมื่อไหร่
ได้เมื่อไหร่ต่างหากนะฮะเอ้าวันนี้นายกเศรษฐาทวีสินประกาศแล้วว่า
<chuckles>
สิบ พฤศจิกายนนี้รู้ทุกเรื่องแน่นอนครับ วันนี้คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวขณะที่ไปพบปะกับสื่อบนรถไฟถึงความชัดเจนเรื่องนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับบอกว่าวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้จะรู้เรื่องหมดทุกอย่างทั้งที่มารายละเอียดรวมไปถึงไทม์ไลน์ที่ชัดเจนยอมรับครับว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะมีความเห็นที่ต่างกันไปบ้างแต่ต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจส่วนจะเท่าไหร่เดี๋ยวจะมีการพูดคุยและยืนยันว่าพร้อมรับฟังทุกความเห็นนะครับเมื่อถามว่านโยบายนี้เนี่ยเป็นจุดเดิมพันของรัฐบาลที่เคยได้หาเสียงไว้หรือไม่ โพลสำรวจของสื่อมีการสะท้อนถึงเรื่องเศรษฐกิจปากท้องดังนั้นเงินดิจิทัลถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนายกว่าแบบนี้รองลงมาก็คือเรื่องของหนี้สินครัวเรือนครับซึ่งเมื่อวานก็ได้เชิญฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาหารือทุกเรื่องนายกบอกเป็นเรื่องที่ต้องเดิมพันทั้งหมดแหละเรื่อง สามสิบ บาทรักษาทุกโรคก็สำคัญบริหารจัดการน้ำก็สำคัญภาคอุตสาหกรรม อี อี ซี ก็สำคัญอย่างไรก็ตามย้ำครับไม่ถอยนะฮะเงินดิจิทัลจะทำอย่างจริงจังแน่นอนตอนนี้เนี่ยให้คุณจุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยกำลังดำเนินการและประสานกับทุกฝ่ายไม่คิดจะถอยหลังต้องทำต่อไปอย่างดีที่สุดและถูกต้องตามกฎหมายแล้วต้องทำให้แน่ใจด้วยว่าสาธารณชนเข้าใจไม่มีที่ให้สังคมต้องสงสัยในเรื่องนี้ครับ
ดิจิตอลตกลงจะได้อายุตามที่ประกาศไว้ไหมทุกคน
วันที่ สิบ สิบเนี่ยรู้เรื่องหมดทุกอย่างนะครับ ไม่อย่างที่ผมเรียนแล้วผมไม่ได้ไปว่าใครที่ไปพูดอะไรทั้งสิ้นวันนี้วันนี้การการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญ นะครับเดี๋ยววันที่สิบจะรู้เรื่องหมดทุกอย่างนะครับมีที่มาที่ไปหมดทุกอย่างมีขั้นตอนมีไทม์ไลน์มีกฎกติกาที่มันชัดเจนว่าออกไปยังไง นะก็ต้องให้เกียรติทางคณะกรรมการเขาด้วยนะครับผมอยากให้มันเป็นไปตามขั้นตอนดีกว่าเดี๋ยวมันเกิดการ
ส่วนที่ว่าตกลงจะได้แบบไหนเทคโนโลยีบล็อกเชนใช้ไหมตกลงซุปเปอร์แอปมีไหมปรากฏล่าสุดนายกยืนยันฮะจะใช้แอปเป๋าตังมาร่วมด้วย
ค่ะ อา
โอ้นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่นายกพูดถึงเรื่องนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
และหวังว่าจะให้ประชาชนได้ใช้นโยบายนี้อย่างสบายใจแต่ยังไม่เห็นด้วยที่จะให้เป็นเงินสดนะเพราะถ้าสมมติบางคนเบิกไปใช้ในเมืองใหญ่ที่เศรษฐกิจมันดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะไม่เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจรัฐบาลต้องการให้เมืองเล็กได้เติบโตเอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องรอนะฮะว่าเงื่อนไขต่างๆที่บอกว่าใช้แอปเป๋าตังมาร่วมด้วยเนี่ยแปลว่าใช้แอปเป๋าตังเลยไหม ร่วมด้วยเนี่ยแปลว่าอะไร
ค่ะ เออใช่
แล้วใครจะได้บ้าง หนึ่งหมื่น บาทตกลง คัดเกณฑ์คนรวยคนจนอย่างไรอีกอืม
อืมใช้เกณฑ์ไหนอะไรยังไงนะคะ ศุกร์หน้า สิบ พฤศจิกายน รู้กันแน่นอนค่ะ
ครับ